สวัสดีครับ วันนี้เราจะอัปเดตว่าการ์ดในไลฟ์เมื่อวันที่ 1 ที่เราไลฟ์กันเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวจะให้ดูก่อน จะเริ่มจากสีเขียวก่อนเนาะ ก็จะไล่ไปทีละอย่างอ่ะขอตอนแรกบอกสีเขียวเอาเป็นใบนี้ก่อนละกัน ใบไร้สีครับ ใบไร้สีออกใบเดียวก็คือเป็นหัว UR ดีแล้วที่ออกใบเดียวครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เป็นแบบการ์ดตั้งโชว์เฉยๆ แล้วก็ไม่ออกใบ Exodia ด้วยก็ไม่ได้น่าเสียดายมาก พูดถึงสีเขียวหัว R ก่อนจะเป็น Blue Lily Cookie ครับ ออกมาที่ 7 ใบ Blue Lily Cookie นะ ได้มา 7 ใบ Lily Bell Cookie ได้มา 4 ใบพอดี Lily Bell 4 ใบ แล้วก็ Butter Roll Cookie ได้มา 6 ใบ ใบนี้จะได้มา 6 ใบ และหัว R ตัวสุดท้ายครับ Mercurial Knight Cookie ครับ ได้มาแค่ 3 ใบครับ ก็คือใบนี้ยังขาดอยู่ แต่ว่าไม่ได้แย่มาก เพราะว่าเดี๋ยวจะพูดถึงระดับพิเศษด้วย เพราะมันมี R หัว R บางใบกลายเป็นระดับพิเศษครับ นี่คือหัว R ของสีเขียวที่ได้มา ขึ้นระดับถัดไปคือ SR ครับ SR มีคุกกี้โม3ตัวก็คือขาด 1 Herb Cookie ระดับ SR ได้แค่ใบเดียว Silver Bell Cookie ได้ 3 ใบขาด 1 มัทฉะคุกกี้ได้มา 3 ขาดอีก 1 Wind Gem Wind Gem ดีหน่อยได้มา 3 ยังขาดอยู่อีก 1 Soul Gem Light of Freedom ได้มา 1 ใบ นี่คือระดับ SR ครับ SR นี่ก็ยังขาดอยู่ถึงแม้ว่าดูเหมือนเราเปิดได้เยอะ แต่ก็ยังขาดอยู่เยอะอยู่ แต่ก็คือสีเขียวเป็นชุดที่ UR ออกเยอะนะ ถัดไป White Lily Cookie ระดับ UR ครับ ออกมา 5 ใบ Sugar Swan Cookie ได้มาที่ 5 ใบ Wind Archer Cookie ได้มา 5 ใบ และอย่างสุดท้ายครับ Elder Fairy Cookie ครับ ได้มา 3 ใบ ก็คือพวกเนี้ยได้เกินมาอย่างละใบแล้ว ส่วนตัวนี้ขาดใบหนึ่ง ถัดไปเป็นระดับพิเศษครับ ก็คือ 1บล็อกจะได้ใบเดียว ผมได้ Mercurial Knight Cookie ครับ ในระดับ Secret Sec ครับ Secret ระดับถัดไปคือระดับ SSR ก็คือเป็นหายากกว่า Sec ได้เป็น Herb Cookie 1 ใบ และสุดท้ายระดับที่ 1 ตั้นจะออก 3 ใบก็คือ USR ก็คือ Elder Fairy Cookie ครับ ได้ประมาณนี้ก็คือได้ระดับพิเศษถึง 3 ใบ คือได้เยอะแหละ แต่ประเด็นคือไม่ได้เล่นเขียวไง ถัดไปขอเป็นสีที่ไม่ได้เล่นถัดไปก็คือสีแดงครับ และหัว R ผมได้เปปเปอโรนิโกมาที่ 4 ใบ ไวเบอรี่คุกกี้ได้มา 5 ใบครับ ถัดไป ทาร์ทารินคุกกี้ได้มา 4 ใบ และสุดท้าย มาเดลิเน่คุกกี้ได้มาถึง 7 ใบ ก็ยังไม่มีใบไหนขาดนะสำหรับหัว R สีแดงถือว่าดีหน่อยก็คือหัว R ไม่มีใบไหนขาด มันไม่ควรขาดแหละหัว R แต่ว่าบางใบก็ขาด มาพูดถึงระดับ SR ได้แคปไซซินคุกกี้ 4 ใบครับ ฮาบาเนโรคุกกี้ 3 ใบ โซแจม Light of Passion ได้ใบเดียว Snapdragon Cookie ได้มา 1 ใบ Essence of Conflagration ได้มา 2 ใบ Tiger Lily Cookie ได้มา 2 ใบ จบสำหรับระดับ SR ในส่วนถัดไปคือระดับ UR ครับ เริ่มจาก ไฟสปิริตคุกกี้ได้มา 3 ใบครับ พิทายาดากอนคุกกี้อีก 3 ใบ Crush Pepper Cookie ได้มา 2 ใบ หมดแล้วสำหรับ UR UR นี่คือขาดตัวโล่นะครับ คือ UR มี 4 แบบครับ ส่วนระดับ SSR คือระดับ Sec ใบแรกครับ มาเดเรนี่คุกกี้ครับมี background ให้ แล้วก็ทาร์ทาทินคุกกี้อีก 2 ใบ และระดับสุดท้ายเป็น USR ที่มี ตั้นละ 3 ใบก็คือใบที่ 2 สีแดงได้ก็คือตัวโล่นั่นเอง Holly Berry Cookie ครับ ซึ่ง นั่นแหละ ไม่ใช่ตัวที่ชอบเท่าไหร่ ถัดไปสีเหลืองนะครับ พูดถึงหัว R ก่อน เริ่มจาก Peach Blossom Cookie ได้เพียงแค่ 3 ใบ Moon Rabbit Cookie ได้มาถึง 8 ใบเลยทีเดียว Moon Rabbit ได้มา 8 ถือว่าน่ารักนะ Stardust Cookie ได้มา 4 พอดี แล้วสุดท้าย Smoke Cheese Cookie ได้มาถึง 6 ใบ ก็คือหัว R สีเหลืองขาด R 1 ใบ ยังไม่รู้ว่าเก่งระดับไหน เพราะยังไม่ได้ลองจัดเด็ก พูดถึงระดับ SR ครับ เริ่มจาก Soul Jam Light of Abundance ได้มา 4 ใบ Fettuccine Cookie ได้มาใบเดียว Essence of Rejuvenation ได้มาใบเดียว ใบนี้ต้องใช้ 4 ใบเลย แต่ว่าได้มาใบเดียว Burnt Cheese Cookie ได้มา 3 ใบ Churro Cookie ได้มา 1 คูมิโฮคุกกี้ได้มา 2 ครับ หมดแล้ว ก็ถ้าพูดใบที่ผมอยากได้คือชูโรสขาดอีก 3 แล้วก็ Essence ขาดอีก 3 ใบนั่นเอง ในลำดับถัดไปเป็น UR ครับ UR จะค่อนข้างเยอะคือได้มอสซาเรลล่าคุกกี้มาถึง 3 ใบ Golden Cheese Cookie 2 ใบ Stormbringer Cookie 1 และใบที่ดีที่สุด Millennial Tree Cookie ได้มา 2 ครับ ใบนี้ต้องใช้ถึง 4 ใบ แต่ได้มา 2 ก็ยังดี ถัดไปคือระดับพิเศษของสีเหลืองเริ่มจากระดับ Sec ก่อน คือSmoke Cheese Cookie ครับ 1 Peach Blossom Cookie อีก 1 สวย ผมว่าสวยมาก และระดับ SSR ได้มา 2 ใบก็คือ Fettuccine Cookie ครับ สีเหลืองจะไม่ได้มี USR ไม่ได้ ถัดไปสีม่วง สีม่วงเป็นสีที่ได้น้อยที่สุดครับในระดับ SR และ UR รวมกัน ได้ Blueberry Pie Cake Cookie มาที่ 7 ใบ Blueberry Pie มา 7 Dark Choco Cookie ได้มาแค่ 3 ใบ Licorice Cookie ได้มาถึง 1 2 3 4 ได้มาถึง 9 ใบ และสุดท้าย Space Donut ได้มา 3 ใบครับ ชุดนี้จะขาดสีม่วงนี่ขนาดหัว R ยังขาดถึง 2 ตัวเลยนะ นี่ระดับ R นะเนี่ย ถัดไปเป็นระดับ SR ครับได้ Sugar Glass Cookie 2 ใบ Milky Way Cookie 4 ใบ Crunchy Chip Cookie 2 ใบ Moonlight Shard 1 ใบ หมดแล้วครับระดับ SR โคตรน้อย SR มี 6 แบบผมได้มาแค่ 4 แบบ ส่วน UR ครับได้ Dark Choco Cookie 2 ใบ Star Caramel Arrow Cookie อีก 2 ใบ และ Stardust Cookie อีก 2 ใบ ไม่ได้แสงจันทร์ และระดับ USR ใบสุดท้ายคือ Caramel Arrow Cookie อีก 1 ใบครับ สวยอยู่สวยอยู่แต่ไม่ได้ชอบ และสีสุดท้ายสีที่ผมชอบเล่นที่สุดคือสีฟ้ามาดูกันว่ามันจะทำให้เราพอใจขนาดไหน ก็ไม่ค่อยหรอก ได้ Financier Cookie มาที่ 5 ใบครับ ได้มาถึง 5 ใบ Captain Ice Cookie ได้มาถึง 4 ใบ Oyster Cookie ได้มา 8 ใบเลย อันนี้ขอวางตรงนี้นะ 8 ใบ แล้วก็ Peppermint Cookie ได้มา 4 ใบนั่นเอง หัว R ก็ขาด ไม่นะ ถ้าจำไม่ผิดไม่ขาด มาระดับหัว SR ครับ จะเป็น Cross Cream Cookie 3 ใบ ไทชา 3 ใบ ถามว่าทำไมใส่ซองสีดำ เพราะว่าจะเอาเข้า deck ครับ จัด deck แต่ลืมไปต้องถ่ายนี่Sorbet Shark Cookie 1 ใบ ใบนี้หามีน้อยมาก Strawberry Crepe Cookie อีก 2 ใบ Crimson Coral Cookie อีก 3 ใบ ได้มาแค่นี้ครับ ก็คือได้มาครบไหม ได้มาไม่ครบแบบด้วยครับ โซเจมไม่ออกต้อง สุดท้ายครับระดับ UR ได้มาเป็น มาเดลิเน่คุกกี้ 3 ใบ ซีแฟรี่อีก 1 ใบ คือ UR บล็อกเนี้ยออกแค่นี้เลยครับ 2 แบบ UR มี 4 แบบออก 2 แบบแล้วก็ออกแค่ 4 ใบ ถือว่าโชคร้ายมาก ถัดไปคือระดับ Sec ได้เป็น Financier Cookie 2 ใบเอ้ย 1 ใบ และระดับ SSR อีก 2 ใบคือ Cot Cream Cookie อีก 2 ใบครับ ก็ประมาณนี้ครับ คือคาตั้นเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือสีที่เล่นอ่ะออกน้อยมากเลย และสีที่ไม่เล่นอ่ะออกเยอะครับ ก็คือสีแดงและเขียวออกเยอะมาก ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวไลฟ์น่าจะเริ่มอีกทีเมื่อไหร่ก็จะแจ้งนะ แล้วก็จะพยายามเช็คตรวจเช็คให้ดีก่อนก่อนจะไลฟ์นะ รอบนี้คือไลฟ์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับ